พามาชมถนนหนทางในเมืองหนาว เริ่มหิมะละลายแล้ว ถนนแห้งกรอบเลย แห้งสนิทเลยก็ว่าได้ คนสามารถเดินไปมาแบบสะดวกสบาย ถ้าสมมุติว่าบ่มีลม หรือว่าความหนาวนะ ความหนาว บ่มีหนาว บ่มีลมนี่คือแบบ เป็นแบบซัมเมอร์แบบเป็นทางการเลยก็ว่าได้ มันก็จะเหลือแค่หิมะที่มันแบบละลายยากๆ อะ ฮัลโหล <laughs> โอ้ย มาตุกติก <laughs> บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศแลงๆ ประมาณนี้ ก็คือเลิกงานแล้ว พาสัตว์เลี้ยง ไผมีน้องมงน้องหมาก็พามาแล่นเล่น ปกติอะ บ่ถึงกับแบบ ต้องแบบ คือแบบตลอด หรือว่าทุกเวลา หรือว่าทุกหยังล่ะ เป็นชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันกับไผเลี้ยงน้องหมาเนาะ ก็คือบ่ว่าจะหนาว จะหิมะตก จะอิหยังก็ตาม ก็ต้องพาเขาออกมาแล่น มาเล่น มายืดเส้นยืดสายประมาณเนี้ย แม้นหิมะจะตกขนาดใดก็ต้องพาออกมา ถ้าคุณได้เลี้ยงแล้ว น้องหมาอยากเลี้ยง แต่เลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าบ่มีเวลาให้เขา หิมะก็จะเหลือแค่นี้ มื้อนี้เขามากวาดถนน สภาพถนนที่โดนกวาด <laughs> กวาดไปแล้วก็คือกวาดฝุ่นนั่นแหละ เว้าง่ายๆ กวาดฝุ่น แล้วมันก็มีลมนะ มันก็เลยง่ายเนาะ ถนนก็จะแบบ คือจั่งเฮาเอาไม้กวาดกวาดเลยอะ ถนนแบบเรียบไปหมดเลยอะ แต่ละเส้นแต่ละสายก็จะแบบ หน้าที่ความรับผิดชอบของเทศบาลก็จะแตกต่างกันไป หรือว่าแต่ละหมู่บ้านก็จะบ่คือกัน รอยแตกรอยร้าวเนี่ย พวกนี้ก็คือ ปีนี้ก็คืองบประมาณน่าจะหลาย <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันซ่อมหลาย ได้ซ่อมหลาย ตามถนนที่เขา เวลาหิมะหลายๆ นะ กวาดแบบบ่รู้ว่าพื้นมันอยู่ระดับใดประมาณเนี่ย เขาก็กวาดแบบเต็มที่เลยล่ะ เหลือบ่หลาย เหลือตามนำร่องน้ำ หรือว่าตามที่แบบ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ที่เขาเอาหิมะไปกองไว้อะ สะอาดเกลี้ยงเลยอะ ปานเป่าเอาเลยอะ มาบ่ทัน <laughs> มาบ่ทันตอนเขากวาดเนี่ย เรียบเลยอะ ปานเฮาเป่าเอาเลย แล้วมันก็มีลมพร้อม มันก็เลยสบาย ไปง่ายพร้อม เหลือบ่หลาย เหลือไม่เยอะ ตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวก็คือรออากาศ รออากาศที่มันขึ้นมาจากศูนย์ แล้วก็บ่มีลม ก็คือว่าเป็นแบบ เป็นซัมเมอร์แบบเป็นทางการเลยก็ว่าได้นะ นี่คือช่วงถนนหนทางแบบกำลังจะเปลี่ยนฤดูกาล ทางเทศบาลหรือว่าทางหน่วยงานที่เขารับผิดชอบ เขาจะมากวาดให้เราเอง พวกฝุ่น พวกอิหยังซี้ ปัดฝุ่นน่ะ ประมาณนี้เลย ปัดฝุ่นน่ะ แต่ว่าคันตามจั่งซี้ ที่มันเป็นเศษหินเศษหยังตามสนามหญ้าบ้านเราจั่งซี้ เราก็ต้องหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน รับผิดชอบเอง